ไทยที่จะเข้าชานชาลาหมายเลข 1ปลายทางสถานีรังสิตกรุณาชะลอรถไฟที่ประตูหมายเลข1ถึง12ขอบคุณค่ะ
วันนี้อยู่ที่สถานีจตุจักรนะครับ มารอขบวนรถ 111 รถเร็วไปเด่นชัยครับ วันนี้มีพิเศษหน่อย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
สถานีรังสิต กำลังเข้าเทียบชานชาลา
วันนี้รถเร็ว 111 นะครับ จะได้หัวรถจาก QSY
1 กรุณายืนห่างจาก
แล้วก็ รถโบกี้จัดเฉพาะนะ พ่วงไปด้วย
The train to
มีตู้พิเศษ
Rangsit Station is arriving at platform
เป็น รถเร็ว
1.
สายเหนือ แต่ตอนนี้ดูสายสีแดงออกมาก่อน
Please stand clear.
แล้วก็รถเร็ว 135 ไปอุบลราชธานีก็จะตามหลังมา รถเข้าแล้วครับ ใครมาไม่ทันนี่ก็วิ่งกันแล้ววิ่ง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  เป็นชีวิตการเดินทาง ช่วงเช้านะครับที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้ อันนี้คนน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็น BTS MRT นี่โอ้โห ไม่ได้เข้าฮะแน่นครับแน่น MRT สายสีน้ำเงินนี่ยิ่งแน่น รถออกแล้วนะครับ แล้วเราก็รอรถเร็วที่135เดี๋ยวก็ออกตามหลังมา แต่ตอนนี้รถนะออกมาแล้วนะ แต่ว่าไม่ถึง ช่วงไหนไม่แน่ใจละ แต่ก็วิ่งตามหลังรถไฟฟ้าสายสีแดงนั่นแหละ มาแล้วนะครับสำหรับรถเร็วที่135กรุงเทพอภิวัตรปลายทางอุบลราชธานี ได้เป็นหัวรถจาก QSY
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย กรุณาลงขบวนรถไฟหลังเส้นสีขาว ขอบคุณค่ะ Attention please. Please stop the
5217ได้ QSY 5217ตามขบวน วันนี้ไม่มีตู้แอร์นะครับเอามาทดลองวิ่งอยู่ไม่กี่วัน น่าจะช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ทดลองวิ่งวันแรกนี่ผมขึ้นไปนั่งอยู่นะและได้ข่าวว่ารถแอร์นั้นไปตายอยู่ที่โคราชครับ แล้วก็มีรอบที่สองครับเสาร์ที่สอง นำรถแอร์พ่วงไปอีก ไปตายอยู่ที่แก่งคอยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมรถแอร์มันตายบ่อยจัง ผ่านไปแล้วครับสำหรับรถเร็ว135วันนี้ก็มีแต่รถชั้น3นะครับ ชั้น3ชั้น2พัดลม แต่ไม่มีแอร์ 7:17 นาทีนะครับ น่าจะเป็นรถเร็ว140นะฮะ วันนี้ได้หัวรถจาก QSY ทำขบวน5237ทำขบวน รถเร็วที่140จากอุบลราชธานี กำหนดการใกล้ถึงปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ตรงเวลาเป๊ะ ต่อไปนะถ้า ทางคู่ สายอีสานเสร็จแล้วรถวิ่งเร็วขึ้นอะไรพวกนี้ รถน่าจะถึงเร็วขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายกันเพราะว่ามาเช้ามืด ไปโน่นแล้วนะครับ รถเร็ว168นะฮะส่องจากสถานีจตุจักร ได้หัวรถจากอัลสตอมครับ รถเร็วจาก ยะลา ส่วนบนทางด่วนนี่รถช้านะครับไม่ใช่รถเร็ว ดูจอดกันอยู่นิ่ง ขยับขยับแล้วก็นิ่งนิ่งนิ่งแล้วก็ขยับนิดนิดหน่อยหน่อยนะ รถไฟนั้นรถเร็ว นี่เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงขาเข้าครับจากรังสิต
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟขบวนถัดไปที่จะเข้าชานชาลาหมายเลข1ปลายทางสถานีรังสิตกรุณายืนรอรถไฟที่ประตูหมายเลข1ถึง12ขอบคุณค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟขบวนถัดไปที่จะเข้าชานชาลาหมายเลข1ปลายทางสถานีรังสิตกรุณายืนรอรถไฟที่ประตูหมายเลข1ถึง12ขอบคุณค่ะ
Arriving at platform 1. Please stand clear of the platform edge.
ขึ้นมาอยู่ที่สถานีจตุจักรนี่ก็เป็นรถ คันที่2แล้วครับเที่ยวที่2ขบวนที่2ของรถไฟฟ้าสายสีแดงมุ่งหน้ารังสิต ผู้โดยสารนี่สถานีต้นทางนะครับถือว่าเกือบต้นทางเลย ต้นทางจริงๆนั่นก็คือ สถานีกลาง ตรงนี้ก็ สถานีถัดมาจากสถานีกลางครับผู้โดยสารก็ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะทยอยมา สถานีกลางนี่ถ้าจะไปขึ้นนี่เดินไกลนะครับ กว่าจะเดินเข้ากว่าจะเดินออก กว่าจะเดินขึ้นนี่ คนกรุงเทพนี่เดินเก่งนะ ยังไม่รวมรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ และถ้ายิ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะที่เปิดใหม่ตัวชานชาลาตัวสถานีนะทางขึ้นนะไกลยาว ทางเดินนี่ออกกำลังกายแล้วครับ บางคนก็บอกว่าแหมฉันไม่ได้อยากจะออกกำลังกายฉันรีบไปทำงานเนี่ย แต่งตัวเสื้อผ้าใส่น้ำหอมมาดีๆแล้ววิ่งให้เหงื่อแตกนี่ไปทำงานเช้าก็ รำคาญตัวนะ ครั่นเนื้อครั่นตัวเลย อยากออกกำลังกายแล้วก็ออกกันเอง ไปแล้วนะครับสำหรับรถสายสีแดง ขบวนต่อไปเป็นรถเร็ว134นะฮะมาจากเวียงจันทร์ ได้หัวรถจัด QSY เช่นเดียวกัน แต่ก่อนนี้ไม่เคยได้ถ่ายขบวน134นะเพราะว่ามาเช้า เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเวลาหน่อยหนึ่งนะ QSY 5226พวงรถ JR 2 คันท้ายนะครับ เป็นรถปรับอากาศ ขบวนรถเร็วที่134จากเวียงจันทร์คำสวัสด เข้าหนองคายหนองคายสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เป็นขบวนรถเร็วระหว่างประเทศ รถไฟฟ้าสายสีแดงขาเข้า มาจาก รังสิตนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าเทียบชานชาลาจตุจักร สถานีจตุจักร ผู้โดยสารสามารถขึ้นรถที่สถานีจตุจักรครับไปต่อที่สถานีกลาง สามารถไปต่อ MRT ได้นะฮะแล้วก็รถไฟธรรมดาที่สถานีบางซื่อ เพื่อจะต่อไปที่อื่นๆได้ หากจะไป บางซ่อนบางบำรุตลิ่งชันก็ลงที่สถานีกลางนะครับเดินสลับ ชานชาลาลงมาแล้วก็ไปขึ้นอีก ชานชาลาหนึ่งไปเส้นทางตลิ่งชันได้เลย ไม่ต้องออกจาก พื้นที่ ตอนนี้ 7:30 น.แล้วครับได้เวลาของขบวนรถเร็ว 111 ปลายทางเด่นชัยต้นทางนั้นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็มีข่าวบอกมาว่าได้หัวรถจาก QSY ครับเดิมทีนั้นขบวน 111 นี่ใช้อันสตอมบ้าง GEA บ้างฮิตาชิบ้าง แต่วันนี้ได้เป็น QSY ครับโอ้โหรถไฟสายสีแดง วิ่งสวนกันครับที่ ก่อนทางออกนะฮะทางเข้าทางออกของสถานีกลาง ขบวนสายสีแดงนี่ก็จะออกก่อนรถธรรมดาหน่อยนึงครับ หลังจากขบวนนี้ผ่านไปแล้วรถธรรมดาค่อยออกมา รถชานเมืองสายสีแดงนี่ก็น่าจะ
ขบวนรถไฟไปยัง
ได้ ทำในส่วนต่อขยายนะครับ
สถานีรังสิต
หลังจากได้ผู้ว่าการรถไฟใหม่
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่
ก็มี ข่าวออกมานะว่าโครงการนี้อาจจะได้สานต่อในเรื่องส่วนต่อขยาย
1 กรุณายืนห่างจากขอบชาน
ไปศิริราช
The train to
ถึงศาลายาเลยนะฮะ
Rangsit Station
ก็ไม่แน่ใจครับฟังติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆฮะ
is arriving at platform 1. Please stand clear of the platform edge.
7:33 น.แล้วนะครับ ขบวน ตองหนึ่งนั้นก็กำลังเคลื่อนออกมา มีคนลงอยู่ ขบวน111นั้นตามหลังสายสีแดงมาเลยนะครับสายสีแดงนั้นเพิ่งจะออกจากชานชาลา นี่ มาแล้ว โอ้โห น่าจะครั้งแรกเลยนะครับที่ขบวน111นี้ได้หัวรถจาก QSY QSY 5242ไปแล้วครับพ่วงรถ SRT Prestige 2 คัน ถ้าไม่มีพิเศษนะจะไม่ได้ใช้ QSY นะครับ ผ่านไปแล้วนะ สำหรับรถเร็ว111นี่ก็พ่วงพิเศษหน่อยหนึ่ง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไป การรถไฟแห่งประเทศไทย ขอยุติการอำนวยความสะดวกผู้โดยสารขบวนรถ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไป การรถไฟแห่งประเทศไทย ขอยุติการอำนวยความสะดวกผู้โดยสารขบวนรถไฟทางไกล ในโครงข่ายรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง
หลังจากขบวนรถเร็ว
ทั้งนี้ผู้โดยสารสามารถ โดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดง
111 นั้นผ่านไปแล้วนะครับ
วันละ 50 คิวไม่เกิน
ขบวนสายสีแดง
20 บาทตลอดสาย ตามนโยบายของรัฐบาล
มาจากรังสิตนะก็จะเดินทางกลับเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ใช้บริการค่ะ
พ่วงกันมา6คันนะสำหรับรถชุดนี้ ก็จะมีทั้ง รถพ่วง4คันแล้วก็พ่วง3คันสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดง4คันก็มาเสริมในช่วงเวลาเร่งด่วนนะ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะฮะกราบลาทุกคนเท่านี้